ไป เดิน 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 โอ้ บ่หันน่ะ โอ้ หล่น หล่น มา มา เดินกั๋น ป้อมหัน งับมือทำไม เดินกั๋น เดินกั๋น เออ เดิน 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 นี่ มานี่ นั่งลง นั่งลง นั่ง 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 โอ้ ไหน ถ่ายรูปกั๋น รอ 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 คอย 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 ถ่ายรูปหล่อๆ หน่อยสิ คอย เว้น คอย มอบ ดีมาก คอย แม่ชิดประตูแล้วเนี่ย คอย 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 อ่ะ คอยก่อน คอย คอย ไป เข้ากรงกั๋น